วันนี้ก็เดินทาง มาแถว ปทุมธานีนะครับเลยรังสิตมานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ เช่าพระ สองเจ้านะครับที่ เรามีการนัดหมายไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ พี่นพนะครับก็ได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ วันนี้ได้เจอกันแล้วนะครับอ่า ช่วงนี้โควิดก็เดินทางก็ จริงๆถ้าไม่ได้ติดเรื่องโควิดหรือว่าการเดินทางเนี่ยผมได้เจอพี่เขาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ถือว่า วันนี้ พี่นพได้แบ่งพระมาให้นะครับสามรายการนะครับเดี๋ยวไปแกะดูกันนะครับว่าพระมีสภาพเป็นแบบไหนบ้างตอนนี้ที่เห็นก็เรียลไทม์สดๆตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีหมุนเงินหมุนทองนะครับแล้วก็เหรียญมังกรคู่ อ่า อ่ะ คือก่อนหน้านี้ผมมีตรวจสอบไว้ก่อนแล้วนะครับระหว่างนี้ก็รอให้พี่นพ ส่งเลขบัญชีให้ผม นะครับ สะดวกไม่ต้องนับ นี่ครับก็แบบนี้นะครับใครมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่หมุนนะครับรวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยต้องการจะปล่อยนะครับหรือว่า มาแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีนะครับ สามารถที่จะส่งรูปมาได้นะครับแอดไลน์แล้วส่งรูปมาได้เลยนะครับ ผมดูแล้วถูกใจจะรีบติดต่อกลับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปดูกันว่าแกะออกมาแล้วจะมีสภาพความสวยงามและเดิมขนาดไหนนะครับ ก็กลับมาดูต่อเนื่องกันเลยนะครับผมเองก็ได้ไปพบพี่ๆทั้งสอง สองที่เอ่อที่เดียวกันนะครับก็ทั้งพี่นนท์นะครับแล้วก็พี่นพนะครับแล้วก็พี่สุเมธนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอย่างนี้แหมต้องขออภัยเลยนะต้องบอกว่าในคลิปส่วนของ เอ่อ พี่สุเมธเองเนี่ย ผมมีการบันทึกวิดีโอไว้นะครับแหมแต่น่าเสียดายครับลืมกดบันทึกวิดีโอไว้นะครับพูดไปประมาณสักนาทีสองนาทีนะครับก็ก็สุดท้ายก็ปรากฏว่าไม่ได้กดบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับก็เลยโทรกลับไปขอรูปแล้วก็นำภาพเรียกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมาให้ได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนต้องการจะปล่อยนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วส่งมาให้มาให้ผมได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันกันกันเลยนะครับว่าพระที่ผมได้มาวันนี้ก็หลายองค์นะครับแต่ว่า เน้นๆไปที่อ่า อ่ะอันนี้ก่อนนะครับหลวงปู่หมุนนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยบางทีเนี่ยส่งพระหลายๆรุ่นนะครับที่เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุนหรือว่าเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยผมเองก็รับเช่านะครับอ่ะทีนี้วันนี้มาดู หลวงปู่หมุนกันก่อนหลายองค์เลยทีเดียวนะครับในชุดแรกเนี่ยจะเป็นของพี่สุเมธนะครับที่แบ่งให้แล้วก็อย่างที่บอกครับทั้ง สองเรียกว่า สองรายการที่ผมได้เช่ามาเนี่ยจะบอกว่าสองรายการก็ไม่ได้สินะต้องบอกว่า ทั้ง พี่สุเมธนะครับแล้วก็พี่นพกับพี่นนท์เนี่ยผมเนี่ยนัดกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เจอกันซึ่งเราเองไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะครับเพียงแต่ว่า พี่ๆเขาก็มีงานที่จะต้องทำก็ถือว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เรียกว่าได้เรื่องงามยามดีนะครับได้มาเจอกันอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับในส่วนองค์แรกเนี่ยเป็นพระปิดตาไตรมาสรวยทันใจนะครับ เนื้อผงงาช้างสองเอ่อหนึ่งโค้ดนะครับองค์นี้เท่าที่ผมส่องเนี่ยหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็มีหมายเลขกำกับนะครับก็เป็นพระปิดตาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วนะครับก็จำนวนการสร้างเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับมีรันนัมเบอร์นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่เรียบร้อยเดิมๆดีนะครับเดิมๆดีนะครับเนื้อแน่นแกร่งนะครับอันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันนี้เนี่ยผมได้พระมาก็ต้องบอกว่า หลายองค์อยู่นะครับแต่ว่า ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการชี้จุดนะครับก็ขออนุญาตพี่ๆเขาไว้แล้วนะครับก็เอาภาพแล้วก็วิดีโอสั้นๆเนี่ยที่ไปพบปะไปเจอกันเนี่ยเอามาลงในช่วงต้นคลิปนะครับแล้วก็ ในส่วนเนี่ยท้ายๆคลิปเนี่ยก็มาเรียกว่าให้ได้ดูกันบ้างว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็องค์แรกนะครับเป็นพระปิดตานะครับแล้วก็องค์นี้ครับนี่อันนี้จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดนะครับสิบเก้าเม็ดสิบเก้าเม็ดเนี่ยจะมีขนาดเดียวนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับนี่ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นการเก็บที่ เดิมดีนะฮะนี่ฮะดูโค้ด แบบนี้เนี่ยโค้ดตอกเต็มดีนะฮะนี่นะฮะเราก็จำจดจำบริเวณของโค้ดไว้ได้นะฮะเผื่อเราไปเจอนะครับเหรียญเนี่ยจะต้องมีความคมชัดหน่อยนะครับไม่ตื้นไม่เบลอไม่อะไรนะครับนี่ฮะบริเวณ ใบหน้าแล้วก็ดวงตาหลวงปู่หลายๆจุดนะเราก็ต้องมีจุดสังเกตของเราต่างหากด้วยนะฮะบางทีแบบถ้าเรามีเหรียญจริงแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆศึกษาดูเพิ่มเติมไปได้นะฮะอ่ะ นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประมาณขอบตัดนะฮะ สิบเก้าเมตรนะครับ ก็เป็นเหรียญที่จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับวัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่ดูทีละรุ่นทีละองค์แล้วกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้างในชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่เก็บได้ดีเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดีนะครับอ่านี่เป็นด้านหลังนะครับอ่ะ หมุนเงินหมุนทองแล้วนะครับ ก็ องค์นี้นะครับเป็น เหรียญเสมามหาสมปรารถนานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ตอกสามโค้ดนะครับ สามโค้ดมีด้านบนตรงนี้นะครับ โค้ดอุ โค้ดเถาะ โค้ดมีนะครับ เราก็ถือว่าเป็นโค้ดที่เรียกว่าสากลนิยมทั่วไปนะครับ ก็ผิวเรียกว่าส้มๆแดงๆเดิมๆดีนะฮะ นี่ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ พระคุณจะมีราคาได้นะครับ ก็ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีให้คงเดิมนะฮะ พระที่เรามีอยู่เนี่ย เรามีพระสวยๆนะครับ ก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับ หรือไม่ก็ไปเลี่ยมกันน้ำ หรือไม่ก็หาเรียกว่าเป็นกล่องที่เรียกว่าเก็บ ให้มิดชิดหน่อยนะฮะ ป้องกันอากาศหรือว่าความชื้นเข้าไปได้เนี่ย เราก็จะรักษาผิวนะครับ ให้พระเนี่ยคงสภาพเดิมไว้ เมื่อวันหนึ่งวันใดที่เราต้องการจะปล่อยนะครับ พระเนี่ยก็จะคงสภาพเดิม แล้วเราก็จะได้ราคาที่ดีนะฮะ อ่าเนี่ยดูฮะ ขอบตัด เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เขาจะตัดไม่ได้ขาดไปในทีเดียวนะครับ ก็คือตัดมาแล้วก็จะมีกากด้านล่างนี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่ารักดีนะฮะ นี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่ะ นี่ครับ ผิวก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีคราบเขม่าดำๆ หรือว่า เอ่อ ลักษณะผิวที่เรียกว่ามีถูกสัมผัสโดนอากาศบ้างนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเรียกว่าเป็นธรรมชาติดีนะครับ เหรียญเสมามหาสมปรารถนาเนี่ยจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ วัดซับลำไยนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงปู่เองเนี่ยมีการออกเหรียญนะครับ ในหลายๆที่ด้วยกันนะครับ ก็ เอ่อ วัดสุทัศน์เองนะครับ วัดป่าหนองลม แล้วก็รุ่นนิยมแบบนี้นะครับ เป็น เอ่อ เรียกว่าเสมามหาสมปรารถนานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ในส่วนของเสมาเนี่ยมีด้วยกันอยู่หลายคอลเลกชันนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังของผมได้นะครับ ที่ เอ่อ ลงไว้ในหลายๆรุ่นของเสมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อบล็อกแตกนะครับ ทองแดงบล็อกแตกลงยาตอกเจ็ดโค้ด หรือว่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ ก็สามารถไปชมกันดูได้นะครับ คอน้ำเต้าหน้ากากเงินหลายๆรุ่นนะครับ ผมเองก็มีอยู่นะฮะ อ่ะ มาถึงเหรียญ นี้กันบ้างครับ ก็ได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ เสาห้ามหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เรียบร้อยดีนะครับ ต่อโค้ดเต็มแน่นกรึกเลยนะครับ ด้านล่างก็บางๆนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นปกติธรรมชาติของเขานะครับ เราก็ดูสภาพโดยรวมนะครับ ว่าผิวพรรณสวยงามอะไรแบบไหนยังไงไหม เราก็ต้องดูหลายๆจุดนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถที่จะพิจารณาได้จุดเดียวแล้วจบได้เลย อ่ะ อย่างนี้เป็นขอบตัดนะฮะ นี่ครับ เนี่ยครับ บริเวณพื้นเหรียญนะฮะ อ่า ก็จะมีลักษณะของเรียกว่ากระแสเหรียญ เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นหูนะครับ หู หูเนี่ยก็จะมีที่ผมเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเจาะจากหลังไปหน้าจากหน้าไปหลัง เราก็เจอได้บ่อยๆอยู่นะฮะ ไม่ได้เป็นเหรียญที่แปลกมากอะไรมากนะครับ ก็บอกเพื่อนๆไว้นะครับ เผื่อไปเจอ หูด้านหลังกับด้านหน้า ก็คือมีการเจาะมาจากด้านหน้าด้านหลัง เป็นไปได้หมดนะฮะ อ่ะ มาถึงเหรียญนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หลายๆคนรู้จักกันดี คุ้นเคยกันดี ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นเหรียญรูปหน้าหลวงปู่ หรือว่าเป็นลักษณะของพิมพ์ทรงหลวงปู่เนี่ย หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นที่คุ้นชินนะครับ ว่าใครคิดร้ายสะท้อนกลับไปยังผู้นั้นนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญมนต์พระกาฬนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ก็ นี่ครับ ในส่วนของ เดี๋ยวผมซูมนิดนึง อ่ะเนี่ยส่วนของโค้ดนะครับ ก็ตอกเต็มดีนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทุกรุ่นทุกแบบถ้าเราเก็บรักษาสภาพผิวไว้ได้คงเดิมได้มากเท่าไหร่ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนี่ยดูฮะ นี่ครับ ผมลืมถามนะครับ องค์นี้เนี่ย พี่เขาเลี่ยมแล้วก็พี่สุเมธแกเลี่ยมแล้วก็ใส่อยู่ด้วยนะครับ ใส่คู่กับดวงนะครับ ดวงเนี่ยก็พี่เก็บไว้บูชานะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ยพี่เขาแบ่งมาให้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ พระเนี่ยเขาเลี่ยมตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะฮะ อย่างที่บอกไปว่าพระคุณเนี่ยจะได้ราคาเนี่ยก็จะต้องเลี่ยมไว้ตั้งแต่ทีแรกๆ หรือว่าเราได้มาเนี่ยเราก็สมควรที่จะเก็บรักษาผิวไว้ให้คงเดิมได้มากที่สุดนะครับ นานไปนะครับ นานไปเนี่ยไม่ว่ากี่ปีก็แล้วแต่วันที่คุณจะปล่อยเนี่ยพระที่สวยก็ย่อมได้ราคาที่ดีกว่าพระที่หย่อนเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็แดงพอๆกับด้านหน้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะ ต้องบอกเลยว่ายังคุยกับพี่เขาอยู่เลยว่าแม่ตอนก่อนนี้นะ ถ้าเก็บไว้เยอะกว่านี้นะ คง คงจะดีมากกว่านี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับในการเก็บเนี่ยพระเนี่ยบางคนเนี่ยเก็บแล้วปล่อยเนี่ยก็อาจจะคิดว่าบางช่วงเวลาเนี่ยเป็นราคาที่ดีแล้ว ผมเคยออกยกถาดไปเนี่ยนะครับ เหรียญละ หมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยยกทีละ สิบสอง เหรียญทีละ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ส่งไปเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ยังคิดถึงชุดนั้นอยู่เลยนะครับ แล้วแดงๆแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็ณช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ด้วยระยะเวลาแล้วก็ความต้องการกับจำนวนการสร้างประสบการณ์ของเหรียญนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องแต่ต้องบอกว่า สองหมื่น กว่า สามหมื่น กว่ามีนะฮะ ก็ดูที่สภาพเหรียญสภาพทองด้วยว่ามีทองหนาทองบางอะไรยังไงนะครับ ก็แล้วแต่สภาพนะครับ หมื่นกว่าบาท ผิวอาจจะหย่อนสวยไม่สวยไปเลยอะไรก็มีนะครับ ก็ดูที่สภาพเป็นหลักนะครับ ใครคิดร้ายสะท้อนกลับนะครับ เหรียญมนต์พระกาฬนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับ อ่ะ มาถึงชุดนี้กันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทอง สิบแปด เม็ดหนานะครับ พร้อมรอยจานนะครับ ก็มีรอยจานด้วยนะครับ สิบแปด เม็ดหนา สิบแปด เม็ดบางดูอย่างไรนะครับ นี่ฮะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปให้ดูสั้นๆนะ ดูเม็ดประคำเม็ดที่สองนะครับ จะไม่เต็มใบเหมือน สิบเก้า เม็ดนะครับ เนี่ยเขาจะมีแบบเม็ดครึ่งๆนะครับ แล้วก็หน้าบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเรียกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ บริเวณดวงตาบริเวณ เอ่อ จมูกเนี่ย คือด้วยความที่เป็นคนละบล็อกนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเราเห็นแว็บแรก เออ สิบแปด หรือ สิบเก้า เนาะ เราก็ต้อง ต้องแบบ คือถ้าเกิดว่าคน คนดูเป็นเนี่ย ก็เห็นแว็บแรกก็รู้เลย อันนี้ สิบแปด นะ อันนี้ สิบเก้า นะ เนี่ยฮะ อย่างที่บอกไปว่า สิบแปด เนี่ย บริเวณดวงตาเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เม็ดประคำอีกแบบหนึ่งนะฮะ สิบเก้า ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะฮะ นี่ ก็ให้ได้ชมกันนะครับ นี่ ส่วนโค้ดก็ เอ่อ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับ เขาจะตัดแล้วก็ไม่ได้ขาดฟรึดไปในทีเดียวนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะตัดแล้วมีขยื่นเป็นขาด เอ่อ เขาเรียกเป็นกากๆนะที่ผมเรียกนะฮะ อ่า ไม่ได้แบบฟืดเดียวขาดไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ นี่ นี่ครับ อ่า องค์นี้ก็จะเป็น สิบแปด นะครับ ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ อ่ะ มาถึงมังกรมีบ้างครับ นี่ นี่ครับ โค้ดเต็มดีเรียบร้อยดีนะครับ หูห่วงอะไรเรียบร้อยดีนะครับ องค์นี้ก็ยังพอที่จะเรียกว่าประเมินได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็เรียกว่าเราถึงเป็นเหรียญที่เลี่ยมมานะครับ เราก็สามารถที่จะส่องดูได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ลักษณะของ เอ่อ เหรียญเองนะครับ โค้ดเองเนี่ยฮะ โค้ดเขาจะตอกแบบนี่ครับ สังเกตในโค้ดนะครับ ก็จะมีเรียกว่าเป็นเส้นเสี้ยนกระแสก็คือการตอกไปที่เรียกว่าเต็มใบไม่ได้เนี่ยฮะ ผิวเหรียญอะไรต่างๆ ก็นี่ครับ บริเวณใบหน้าเราก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณาแล้วก็จดจำไว้ได้นะฮะ เนี่ยหลายๆจุดนะฮะ นี่ เหรียญเปลือยผมก็เคยทำเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้ดูกันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปดูกันได้นะครับ นี่ อ่ะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ ก็แหมพลาสติกเก่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องแกะเลยนะฮะ คงจะต้องแกะเลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะนี่ นี่กี่เม็ดครับ อ้าว ให้เพื่อนๆได้ทายกัน เดี๋ยวผมจะยังไม่บอกนะ อ่า นี่กี่เม็ดครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะ นี่เป็นการเหมือนแบบทบทวนความรู้ไปด้วยนะ อ่า นี่ครับ นี่ครับ พลาสติกแบบนี้เนี่ย ถ้าเราจะเช่าเนี่ย ถ้าเราไม่เจอจุดสำคัญที่จุดที่เรียกว่าเรามั่นใจเนี่ย สมควรที่จะแกะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ด้วยโค้ดด้วยอะไรเนี่ย เราเห็นแล้วนะฮะ ก็ อุปกรณ์ไม่พร้อมที่จะแกะด้วยนะตอนที่เจอกับพี่เขานะครับแต่ว่าเอ่อเราก็สามารถที่จะดูเบื้องต้นได้นะครับอ่าอันนี้ก็มีการพูดคุยกันก่อนแล้วสอบถามข้อมูลอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยเราก็เนี่ยครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมทำคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะแกะนะครับแล้วก็ดูเพิ่มเติมกันไปอีกทีนะครับแล้วก็อาจจะมาทำให้ดูเพิ่มทีหลังนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะชมนะครับก็วันนี้ได้มาประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่า พระตั้งแต่หมื่นกว่าบาทอ้าวไม่ได้แจ้งราคาเลยนะ <laughs> พูดแล้วพูดแล้วยาวไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเอ่อผมเองเนี่ยเดินทางไปเช่าพระเครื่องเอ่อสองสองเจ้านะครับกับพี่ที่เมื่อกี้ผมได้แจ้งไปแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้เนี้ยก็พยายามที่จะเรียกว่ากระชับหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ จบไปในคลิปเดียวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ลงไปก็ต้องบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันวงกว้างๆนะครับก็มีตั้งแต่หมื่นกว่าบาทนะครับไปจนถึงกี่หมื่นเนี่ยสามหมื่นกว่าเลยแล้วกันนะครับก็โดยประมาณนะเพราะว่าบางองค์เนี่ยถามว่าบางทีทำไมเราไม่ได้เปิดราคาไม่ได้อะไรเพราะว่า ผมเองเนี่ยต้องมาถัวเฉลี่ยนะครับบางทีเนี่ยอย่างที่หลายๆคนเนี่ยมาได้มีโอกาสมาเจอกับผมเนี่ยเวลาเรียกว่าปล่อยให้ผมเช่าเนี่ยจบไปห้าองค์อีกสามองค์ราคาอาจจะเกินเกินตึงๆหน่อยผมก็ต้องมาถัวเฉลี่ยใหม่เอ่อถัวเฉลี่ยใหม่นะฮะเพราะว่า เอ่อเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยบางต้องยอมรับบางทีต้องเปิดแบบเผื่อไว้บ้างเผื่อต่อไว้บ้างเอ่อบางองค์เราก็เปิดแบบขอแบบขอจบเลยนะฮะอาจจะบวกกำไรบ้างเล็กน้อยนะฮะธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้ผมเองก็จะต้องเรียกว่ามีกำไรบ้างเล็กน้อยนะครับก็เรียกว่าเอาไว้เป็นทุนแล้วก็ในการไปเช่าหาพระเครื่องนะครับท่านใดที่เช่าหาพระเครื่องจากผมเนี่ยผมประกันให้นะครับทุกองค์ทุกรายการนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงนะครับผมเองเนี่ยบางทีไปเช่าเนี่ยถ้าผมรู้ผมมั่นใจก็ไม่ได้มีการประกันแต่บางบางอย่างไม่รู้เนี่ย บอกแบบไม่อายเลยนะฮะอันนี้เฉพาะสายอื่นนะฮะบางทีเนี่ยไปเช่ากันเนี่ยพี่ๆเนี่ยส่งพระมาให้ผมเนี่ยเช่ากันบ่อยๆเนี่ยบางรุ่นบางหลวงพ่อเนี่ยไม่เป็นเลยนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยแม่ดูรู้สึกดูดีนะครับปรากฏว่าราคาเนี่ยอาจจะแรงไปนะครับผมส่งต่อก็ไม่ได้บางทีก็อยากเก็บก็เลยต้องบอกว่าถ้าจะให้ผมซื้อเนี่ยก็ต้องขอประกันไปด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อผมตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นพระแท้เนี่ยบางทีพระเลี่ยมมาหรือว่าพระที่เรียกว่าเราอาจจะดูไม่ขาดเนี่ยผมเองต้องบอกว่า ผมสายอื่นเนี่ยเราก็ดูได้ไม่ครบนะครับแต่ว่าอันไหนที่เราเคยเช่าหาบ่อยๆเนี่ยก็พอจะจำได้บ้างนะฮะ วันนี้เนี่ยก็เรียกว่านำในส่วนเรื่องราวของ ที่ผมไปเช่าพระมาวันนี้นะครับแล้วก็นำมาให้ได้ชมกันในส่วนที่ว่าได้อะไรมาบ้างด้านหน้าด้านหลังแต่ละรุ่นปีอะไรสร้างเท่าไหร่โดยประมาณนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมแล้วก็ทุกกำลังใจเลยนะครับที่มีพระแล้วก็ส่งมาให้ผมโทรมาพูดคุยแบ่งปันกันแบบนี้ผมจำได้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณจากใจครับไม่ใช่ธรรมเนียมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ